สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามมืดนะครับผม ค่ำแล้วมืดแล้วนะครับ วันที่ 16 ธันวาคม 2567 นะครับ เป็นจังไดแน่นอท่านผู้ชมเนาะ มีไผโชคดี มีไผหมานแน่บอนะครับ บ่าวเฒ่าก็ถือว่า เขาอ่อนท่านผู้ชมก็ยังโชคดีอยู่ครับผมนะครับ ได้ลอตเตอรี่เลขท้าย รางวัลเลขท้าย 3 ตัวนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าก็ยังมีบุญอยู่นะครับผม บ่าวเฒ่าก็จะนำไปทำบุญนะครับ บุญต่อบุญท่านผู้ชม ถึงบ่ได้หลายก็บ่เป็นหยัง สู้ต่อนะครับเนาะ เอาอยู่หน้าบ้านเจ้ลอตเตอรี่ครับ เจอกันยามเย็นเหมือนเดิมนะครับ มีเข้ามีหลุดเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม ทุกเซียนทุกอาจารย์เพิ่นก็อยากให้เข้าสู่งวดนะครับ แต่ว่าบ่มีเซียนบ่มีอาจารย์ใดรู้ว่าจะออกตัวไหนนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับ แนวทางหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ หาเฮาบ่มักเฮาก็เบิ่งซื่อๆท่านผู้ชมนะครับ ยามเข้าเฮาก็ชื่นชม ยามบ่เข้านะครับ เฮาก็ให้กำลังใจนะครับผม เอา จะเป็นจังไดจากนครพนม เจ้ลอตเตอรี่จังไดเพิ่นว่าจังไดท่านผู้ชม เพิ่นจะให้ต่อบ่ <laughs> นะครับ ส่งท้ายปีสองงวดหลุดนะครับ เข้าตั้งแต่งวด 38 เอาไปเบิ่งเมนูนำกัน จะได้จ้ำปลาร้าปลาแดกบ่หรือจังไดนะครับ ปู่เสรีเฮากับมาตรา 72772 มาตรา 2 โอ้ ปู่กับส่งท้ายปีเนาะ คือทั้งปีเลย
อาทิตย์มีเซอร์ไพรส์อยู่ดอก บ่ยอม
<laughs> เอาปีหน้าสู้กันไหม สู้ไหมตาวินปีหน้า
สู้ครับ สู้
ไม่ถอย
ไม่ถอย
ตาวินก็ไม่ถอย
มันก็เข้ามาตัวเดียวครับ <laughs> เข้าตัวเดียว
เอา สตูดิโอคือเก่าท่านผู้ชม แต่ว่ามื้อนี้จะเป็นสีเงียบๆแน่ท่านผู้ชม เป็นแต่จะบ่มีแฮงนะครับ เป็นลอยๆ ล่าๆ นะครับ โอ้ย บ่าวเฒ่าที่แรกได้เฮแล้วก็นึกว่าจะได้เฮตึมเจ้
ออกข้างหน้าบ่าวเฒ่า
นี่ไหมท่านผู้ชม
แจ่ว
โอ้ย จ้ำแจ่วท่านผู้ชมมื้อนี้ จ้ำแจ่วเจ้ว่า
แจ่ว
นี่ก็ยังถือว่าเจ้ คุยกับเจ้มื้อวานอยู่นี่แหละเนาะเจ้เนาะ
ค่ะ
เจ้ว่าเหลือ 39 บ่าวเฒ่าเลยว่าเอาไว้เด้อเจ้เด้อ
ค่ะ
ก็เลยมาเอานำเจ้มื้อเช้านี่ อย่าสั่นกะบ่หมาน
โศกตอนเช้า
เออ ฝันคัก เลข 9 กับเลข 6 กลับหัวเนาะ
แม่น
เออ บ่เป็นหยังท่านผู้ชม บ่เป็นหยัง หลุดก็คือหลุดนะครับ จะมีสักมื้อหนึ่งดอก แต่ว่าผู้เพิ่นให้ 21 ก็หลายหลายเจ้
บ่
เออ โอ้ ทุกเซียนทุกอาจารย์เพิ่นให้ 21 ก็หลาย
เขาหลายอันสำนัก
เออ นะครับท่านผู้ชม
เร่งซะนี่เดี๋ยวนี้ ท่านกล้าบ่
พ่อจอยเพิ่นก็ส่งให้มา 36 ก็บ่ได้ลงเพิ่น พ่อจอยอุดรไหม เสียดาย
บ่
บ่าวเฒ่าก็ได้นะครับ
มีเวลาบ่
บ่ลงให้เพิ่นบ่ทันนะครับ ก็บ่เป็นหยัง
เวลากระชั้นชิด
งวดนี้นะครับ งวดนี้ก็จังงวด
เอาไหม
ปีหน้า เออ สู้ต่อปีหน้านะเจ้
ค่ะ
เออ เอฟซีก็อ่อน
อ่อน
เอฟซีก็ล้า บ่าวเฒ่าก็ล้า เจ๊ก็ล้า ท่านผู้ชม
แต่ว่าเจ๊ก็เว้ากับนครพนมอยู่
จะสู้ต่อบ่แหละ เพิ่นว่าจั่งใด
ว่าปกตินี่เจ๊ก็เว้าตลอดเด้ว่าเพิ่นก็ให้มาตลอดน่ะ บ่าวเฒ่า
เพิ่นคือว่าเพิ่นให้เจ๊มาตลอด
แต่ว่าบ่าวเฒ่ากับแม่หมูสะดวกลงบ่ เพราะว่ามันบ่เข้า
เอา เพิ่นว่า
บ่เข้าก็คือบ่เข้านี่แม่หมู
แม่นค่ะ มีเข้ามีหลุด
เพิ่นบอกเจ๊ว่า คือว่าบ่ลงก็ได้เห็นบ่เจ๊
ใช่
เพราะว่าเพิ่นให้เจ๊ แม่น ให้เจ๊สู่งวดอยู่แล้ว
หืม
เพิ่นให้เจ๊สู่งวดอยู่แล้วแม่นบ่
ให้สู่งวดอยู่แล้ว
เออ
มันบ่เข้า
เออ เพิ่นเลยว่า แล้วแต่
บ่าวเฒ่ากับแม่หมู
เออ โอ้ ท่านผู้ชม เพิ่นว่าจะบ่ลงก็ได้ เพิ่นว่า เอามันก็หัวตะหลุดสองงวดส่งท้ายปีนี่ละเจ๊
แม่น ค่ะ บ่แน่เด้ ปีหน้าเนาะ ปีหน้าจะอาจเป็นคิวของเฮาก็ได้
ลางเทื่อก็เกรงใจเอฟซีกับบ่าวเฒ่าแม่หมู มันบ่เข้า
บางคนมันก็รอ
เจ๊ เด้ บ่เข้าก็คือบ่เข้าเด้
ส่งท้ายปีหลุดอยู่นะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
โอ้ ย่างหยังนะเจ๊เนี่ย
ไส้หมูค่ะ
ย่างไส้หมู ใส่หยังนะเจ๊ ใส่แกะ
โอ้ย เหลืองงามเนาะแม่หมูเนาะ
มันเป็นไส้หยังนะเจ๊เนี่ย
ไส้หมูอ่อน
ไส้แก่
ไส้หมู
ไส้แก่สลับกัน
อันนี้ไส้แก่มัน
อันนี้เจ๊ก็ล้างอย่างดี เจ๊ก็
ไส้หมู
แบะ เข้าใจบ่
โอ้ นึกว่าเจ๊ นึกว่าจะได้จ้ำแจ่วนี่ไหม
โอ้ย
จ้ำแจ่วกับลวกผักก็รู้แล้วเจ๊เนี่ย
นี่อันนี้แก้วส้มดอกนี่ แก้วส้ม อันกินกับอันนี้ แก้วคุกคิก
ได้สองใบนี่ท่านผู้ชม
แม่น
บ่าวเฒ่าก็จะไปทำบุญนะท่านผู้ชม ไปแต่ละวัดก็ทำบุญนำเพิ่นแน่นะครับ บุญต่อบุญ
บุญต่อบุญ
บุญต่อบุญท่านผู้ชม ไอ้คือเพิ่นว่าหลุบปานสร้างบ่เพิ่นว่า
หลุบปานสร้าง
เออ ลอตเตอรี่ก็ยังทันได้ตรวจออกหลายใบอยู่ เออ
บัดหามันหมาน
หามันได้รางวัล
ของเอฟซีอิสราเอลตรวจแล้วบ่
ก็ยังทันได้ตรวจให้เพิ่นอยู่ 30 ใบ เอ้ย 130 ใบ
โอ้ย
ของเอฟซีอิสราเอลท่านผู้ชมทันได้ตรวจให้เพิ่นอยู่
หาเพิ่นหมานเนาะ
โอ้ ย่างหมู โอ้ มีอันนั้น
อันเนื้อ
เนื้อกับไส้
เนื้อกับไส้ แต่ว่า
มีฮอตตับ
มีฮอตตับ
จะกินข้าวแซ่บบ่บุเจมื้อนี้บ่าวเฒ่า
แซ่บบ่ บ่แซ่บก็ต้องแซ่บ
ป๊าด มาดามเพิ่นก็ฝันแม่นคักเนาะ
ฝันแม่น
แม่น
ไปหาเพิ่นมื้อนั้นเจ ผมก็ว่าอยู่มาดามเจ้าฝันแม่นแล้ว ลาวผัน
แล้วเอาบ่เป็น
ลาวผันมาย้ำ ไอ้ฝันล่าสุดแม่นลาวมาย้ำ แต่ว่าไปหาลาวมื้อนั้นลาวเน้นเลยเด้ 19 กับ 63 ความฝันลาวว่าเอาเลย
แม่น
เออ
ป๊าด
อย่าสั่งลอตเตอรี่ลาวจะเอา 63 บ่
เออ 63 ลอตเตอรี่แล้วหลาย
863 เนาะ
863 สามตัวตรงๆ
แม่น สามตัว 863 มันสลับศูนย์ ศูนย์ก็มันเป็นบ่าวเฒ่าเพิ่นเอฟซีเบิ่งแล้วบ่ อันที่ว่ามันสลับอยู่น่ะ
ในหกตัวของเพิ่นมาห้าตัว
แม่น มาห้าตัว
ผิดตัวเดียวเนาะเจเนาะ แต่มันสลับที่กันอยู่
ศูนย์กับสอง สลับที่กัน
รางวัลที่หนึ่งมัน 079 บ่
ค่ะ
079 หรือ 097 097 บ่ 097 863
097 863
ของเรามันเป็น 792 863
แม่น
ซุยตัวเดียวเนาะ
อุ้ย ตัวเดียว
ลาวฝันแม่นอยู่
แล้วฝันแม่นอยู่
เอานี่แหละท่านผู้ชม
มาเด้อ
ตำแจ่วมื้อนี้คือจะกินแจ่วแซ่บ ตำแจ่วกับลวกผัก หมูก็จะบ่มีรสชาติปานใดดอกท่านผู้ชมมื้อนี้
นัวเด้ ตะวินบักนัว
แต่ว่าท่านผู้ชมก็ยังว่ายังมีบุญ บ่าวเฒ่าถือว่ายังมีบุญอยู่
โชคยังมีอยู่เนาะ
ยังมีอยู่นี่แหละท่านผู้ชม เอา
ปีหน้าอาจจะได้รางวัลที่หนึ่ง
เออ โอ้ย แต่ว่าก็ยังทันตรวจอีกหลายใบอยู่ ก็ถือว่าได้เฮที่แรกนึกว่าเริ่มต้นดีแล้วแม่เจ้ 339
แม่นอยู่ บ่าวเฒ่าจะเฮ้ย ถืกแล้วเนาะ
โอ้ย ถ้ามันเป็น 893 นี่เนาะ
บ่ค่ะ ข้างหน้าเป็นข้างหลัง ข้างหลังเป็นหน้า บ่าวเฒ่าถืก
นี่บอกเพิ่นว่าลุบปันสางห่างคือเพิ่นว่า
ลุบปันสาง
แม่น
เออ ลุบปันสาง เอ้า เพิ่นว่าไหน เพิ่นให้มาคือเก่าบ่เจ๊
เพิ่นก็ให้มาคือเก่า แต่ว่าบ่าวเฒ่าสิลง
เลขไอ้เพิ่นให้เด่นมาบ่เจ๊
เพิ่นก็ให้มาสองตัวคือเก่า บ่าวเฒ่ามันก็สิเป็นคำนวณเนาะ
เพิ่นให้ตัวใดมา
6 กับ 1
เด่น 6 กับ 1 โอ้ ปีใหม่แล้วก็
เปลี่ยน
มาใหม่เนาะ
เปลี่ยน
ปีใหม่
แม่น เปลี่ยน
เพราะว่ามาท้ายปีเลขสูตรเรามันเริ่ม มันก็มาหลุดสองงวดสุดท้ายเนาะ
แม่น
งวด 38 ก็เข้าตรงๆ เพิ่นอยู่
ค่ะ
เพิ่นให้เด่นมา 6 กับ 1
ค่ะ
วิ่ง 6 กับ 1 ท่านผู้ชม
แม่น
เอาลงให้คือเก่า เออ
กะจังเพิ่นว่าสะดวกลงบ่ เพราะว่ามันบ่เข้า แต่ว่าเพิ่นให้เจ้น่ะให้ตลอด
มาถามเจ้แล้วล่ะ ท่านผู้ชม เจ้เพิ่นว่าเพิ่นให้มา เพิ่นให้มาตลอดนั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นว่าถ้ามันบ่เข้าบ่ต้องลงก็ได้เด้อ เพิ่นบอกเจ้นั่นน่ะ แต่ว่าบ่าวเฒ่าแล้ว โอ้ยเจ้ มันก็มีเข้ามีหลุดแหละเนาะ มันก็หลุดสองงวด งวดนั้นมันก็เข้าตรงๆ อยู่
แม่น
หาเพิ่น หาแล้วแต่เพิ่นมัก เพิ่นบ่มักก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ
เออ มันบ่เข้าก็คือบ่เข้านะเจ้เนาะ
ค่ะ
มันหลุดก็คือหลุด ท่านผู้ชม เพิ่นให้มาเป็นแนวทางนะครับ
ค่ะ เป็นแนวทาง
เพิ่นก็บ่ได้ฮู้หรอกครับว่ามันจะออกตัวใด
แม่น
ให้มาแนวทางมาให้เฮาเบิ่ง เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้
ค่ะ
จังมากินข้าวแลงนำกัน จักว่าย่างมาก็บ่มีแฮงนี่เจ้
ลอยบ่
ค่ะ ลอย
ลอย เออ เดี๋ยวเขียนให้ครับผม
ค่ะ
เอาบ่าวเฒ่าเขียนให้แล้วท่านผู้ชมนะครับ จากนครพนมเพิ่นให้คือเก่าเด้อท่านผู้ชมเด้อ ที่จริงเพิ่นบอกเจว่าบ่ต้องลงก็ได้ เพราะว่า
ค่ะ แม่น
ปลายปีมันหลุดสองงวดแล้วนะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
นะครับ ยามหลุดเฮาก็ว่าหลุดนะครับ
หลุด หลุด
เข้าตั้งแต่งวด 38 ตรงๆ แล้วก็มาหลุดสองงวด
ค่ะ
นะครับ เอางวดปีหน้า ปีหน้าฟ้าใหม่ <laughs> นะครับ งวดวันที่ 2 มกราคม 2568 เนาะ จากนครพนมนะครับ เพิ่นให้เจ้ลอตเตอรี่ เพิ่นบอกว่าวิ่งเด่น 6 กับ 1
ค่ะ
เพิ่นเน้นท่านในว่าตัวใดเด่นกว่ากันบ่เจ้
บ่
6
อาจจะรอมื้ออื่น
เดี๋ยวจึงโทรเนาะเจ้เนาะ
ค่ะ ตอนเช้า
อาจจะ บาดบ่เช้าก็แลงเจ้ ยามมื้อเช้าอาจจะให้เพิ่นได้คำนวณให้ดีๆ
ค่ะ
เออ
ได้ ได้
นะครับ จังลงให้เอฟซีบ่แน่ก็ยังมื้อแลงหรือจังใด ถ้าเบิ่งก่อนเอฟซีจะว่าจังใด
ค่ะ
<laughs> เออ อุ้ย หอมใส่หมู
กำลังเหลือง
กำลังเหลือง
กำลังเหลือง มากินข้าวแลงนำกันท่านผู้ชม แต่ว่าบ่าวเฒ่าจะกินนี่นะครับ
ค่ะ
มื้อนี้ได้ตำแจ่วกับลวกผักก็จะคือจะอิ่มอยู่ดอก นี่ ปลาแจ่วคือเป็นแต่แซ่บเลยเจ้ เป็นแต่เผ็ดแท้
เอ้า แจ่วส้มแหม
ผักกาดดอกเฮาไหม เป็นแต่แซ่บแท้ หวานหวานนี่ท่านผู้ชม
หวาน
มีแต่ยอดอวบๆ
แม่น เหลืองดีเด้
มื้ออื่นก็ออกเดินทางคือเก่า
ไปคือเก่า
นะครับท่านผู้ชม
ชีวิต
จะว่า จะได้หยุดพุ้นละมื้อวันงาน เป็นวันที่ 19 ท่านผู้ชม
มื้อเขาก็ได้หยุด มื้ออื่น 17
มื้ออื่น 17 18 19 19 ท่านผู้ชม เพราะว่างานแต่งลูกชายแม่หมูท่านผู้ชมที่ 19 ค่ะ เพราะจะถ่ายให้เบิ่งอยู่งานเพิ่นพุ้นละ
บรรยากาศ
บรรยากาศให้เบิ่งนะครับ
เจ๊ก็จะไปแซ่อยู่พุ้นละ บ่ได้เฮ็ดแนวกินให้กินเด้ ต้องกินเฮียนงานตัวเนาะ เฮาเนาะ
ไปถ่ายอยู่เฮียนงานพุ้นแล้วก็ไปถ่าย
เฮียนงานเฮาต้องกินเฮียนงาน
เอฟซีเพิ่นทางว่าอยู่ไปถ่ายไอ้เฮียนแม่หมูให้เบิ่งแนวสั่นเพิ่นยังว่าอยู่
สบาย
ฮะ
สองมื้อเฮาไปกินอยู่พุ้นเลยดิ
เนาะ ไป 17 18 เลยบ่ มื้ออื่น 17 เฮาก็ไปบ่
ไป 17 บ่ไปน่าเกลียด
คือบ่ไป
เอาเจ๊ ช่วงนี้บ่หมานเฮาก็ต้อง
เอาบ่หมานต้องไปกินเฮียนงาน
กินเฮียนงาน อาศัยกินเฮียนงาน
กินนำกัน
เออ แต่ว่าเจ้าภาพเพิ่นนิ่ง
คือบ่ปากวะ
คือบ่ปาก
อุ้ยแต่บ่าวเฒ่ากับแม่หมู
เอ้า ท่านผู้ชม คันว่าจะไปถ่ายอยู่เฮียนเพิ่นเป็นแบบ
โอ้ บ่ปาก
เป็นบ่ปากเด้ เอา เอฟซี
แต่ว่าไปรถแม่ หรือว่าเจ้ลอตเตอรี่
ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้แม่หมูขา
บ่าวเฒ่าแล้ววะ
อ่อนแรง
เจ๊ไปตอน 17 ว่าซั่น เจ้าภาพบ่เว้า บ่เว้าเว้ย
เอานะครับท่านผู้ชม นี่แหละนะครับ เพิ่นให้ต่องวดมาจากนครพนมนะครับ งวดวันที่ 2 มกราคม 2568 เพิ่นให้เด่นมาก่อน 6 กับ 1 แม่นบ่เจ๊
ค่ะ
นะครับ มีเข้ามีหลุดเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ เป็นแนวทางนะเจ๊เนาะ
ค่ะ เป็นแนวทางเด้อ อย่าว่า
เห็นเจ๊แล้วบอกบ่าวเฒ่าอยู่ เพิ่นว่าบ่ต้องลงก็ได้เด้อ ว่าซั่น เพิ่นว่า เจ๊เพิ่นว่าบ่ต้องลงก็ได้เด้อบ่าวเฒ่า เพิ่นบอกมาแต่ว่าเพิ่นให้เจ๊มาสู่งวดคือเก่า
ค่ะ ให้เขามาสู่งวดคือเก่า แต่ว่าก็เลยถามบ่าวเฒ่าว่าสะดวกลงบ่
บ่าวเฒ่าแล้ว เอ้า
โอ้ นี่แม่ยังดี
เออ ปาดหมู
แซ่บเนาะ
เออ
ปาดหมูซั่นนี่มาแต่ว่า
เอา ขอบคุณจากนครพนมนะเจ๊นะ ขอบคุณเจ๊ลอตเตอรี่ครับท่านผู้ชม
ขอบคุณค่ะเจ๊ลอตเตอรี่
ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องเด้อนะครับผม เอา พ้อกับเจ๊คือเก่าท่านผู้ชม
พ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจ๊
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เจ๊ก็ยิ้มทั้งน้ำตา เออ
ไอ้ตะบอนถือเลขกัน